เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้กันในรายการ GravitySoulReaper นะครับผมเนาะ วันนี้ก็จะมาสรุปกาชากลางเดือนพฤศจิกายนปี 2567 นะครับเนาะ ก็ทุกคนอาจจะทราบกันแล้วนะว่าเป็นตู้สงครามเลือดพันปีครั้งที่ 31 เนาะเป็นตู้ของบัสบีแล้วก็ลุงโรเบิร์ตสายควันนะ <laughs> ก็เป็นตัวพันปีอีกเช่นเคยเนาะสำหรับตัวกลางเดือนนะ <coughs> ช่วงนี้นี่ร้อนแรงจริงๆสำหรับ ตู้พันปีเนาะแล้วก็ต้องขออภัยในความล่าช้าในการลงคลิปด้วยนะครับเพราะเนื่องจากผมมีติดธุระอะไรเล็กน้อยเนาะ ก็เรามาดู skill กันเลยดีกว่าเนาะสำหรับตัวแรกนะผมก็คือบัสบีเนาะบัสบีเป็นสาย skill ระยะประชิดเนาะแล้วก็มีทุก skill เป็นติดสถานะเผาไหม้ด้วยนะครับ ความแรง skill อยู่ที่ 905 หน่วยแล้วก็เป็นผู้สังหารยมทูตนะครับ link skill เป็นลด cooldown ลงอีก 14% อาบิก็จะมี9พริบตาบวก1มี Marauder แล้วก็ skill กว้างขึ้น 20% ส่วนอาบิก็จะมี ultimate skill แรงขึ้น 60% ติดสถานะเพิ่มขึ้น 2 วิเนาะแล้วก็ติดเผาไหม้ skill แรงขึ้น 80% เนาะ แล้วก็เพิ่มโอกาสการติดสถานะให้กับเผ่ายมทูตนะครับผม แปะ buff ลดเกราะเมื่อ ultimate skill เนาะกันสถานะอ่อนแรง เมื่อติดสถานะ skill แรงขึ้นอีก 80% แล้วก็มี buff effect skill นะผม 80% นะผมเป็น melee 50 เอ้ย melee 30 แล้วก็ killer effect 50% เนาะ แล้วก็มี buff hit skill บวก 2 แล้วก็บวก 3 ในกิลเนาะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับบัสบีนะ ก็ ตัวนี้โดยรวมก็คือตัวตีกิล ดีๆ ตัวหนึ่งนี่แหละครับผม แต่ว่า pattern skill นี่จะเป็นแบบป้าอุโนะฮานะสีฟ้าแบบ ใกล้เคียงกันเลยนะครับผมสำหรับใครที่แบบมีป้าอุโนะฮานะ ตัวนั้นก็สามารถข้ามตัวนี้ได้เนาะแต่ว่าตัวนี้ก็จะเก่งกว่าในด้านของการตีกิลนะ แต่ว่าโดยรวมด่านอื่นๆก็สามารถเล่นได้สบายๆนะ มีทั้ง Marauder เนาะ แล้วก็เป็นลิงก์ได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะ skill ก็แตะหลัก 900 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับบัสบีนะ ตัวนี้ค่อนข้างโหดเลยนะ ผมชอบมากนะ tier ผมให้ประมาณ 3S นะ ให้ได้เลยเนาะ ส่วนตัวถัดไปนะผมลุงโรเบิร์ตสายควันนะ ลุงโรเบิร์ตเฉยๆอะลุงโรเบิร์ตเป็น ตัวสายตีปกติระยะไกลเนาะ มีพลังโจมตีอยู่ที่ 819 หน่วย แล้วก็เป็นผู้สังหารอารันคานะ ธรรมดานะครับผมไม่มี plus นะ ส่วนลิงก์เป็น โจมตีปกติ แรงขึ้น 35%ส่วน skill ติดตัวก็จะมี9พริบตาบวก 2 โอ้ แปลกนะ มี guard break แล้วก็หลบ หลบ damage อลันคา 50% เนาะหลบอลันคาแหละ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ฆ่าศัตรูนะผมเมื่อฆ่าครบ 30 ตัว skill แรงขึ้น 20% ฮะ อันนี้แปลกๆนะ <laughs> ส่วนอาบิก็จะมี ตีไกลขึ้น 20% ตีปกติแรงขึ้น 50% มีเอฟเฟกต์ buff เนาะ skill 2 แล้วก็กันสถานะไฟ 100% เอฟเฟกต์กิล 80% เหมือนบัตบีเลยเนาะ แล้วก็ buff ทีมสีเขียวสายโจมตีปกติแรงขึ้น 20%แล้วก็ ฮิตการโจมตีปกติบวก 1 แล้วก็บวก 2 ในกิลนะ สำหรับตัวนี้มี mechanic ใหม่นะ ผมค่อนข้างชอบนะ เหมือน ตัว carry ยิงไกลอะไรเงี้ยเหมือนพวก MOBA เนาะที่แบบมี skill แล้วก็ผลักตัวเองกลับหลังมาอะไรอย่างนี้เนาะใครคิดไม่ออกก็เหมือนเคทาลีนนะที่แบบ ในLeague of Legends เนาะที่แบบยิงตะข่ายแล้วมันจะกลับหลังมานะ <laughs> พอดีช่วงนี้อิน League of Legends นะก็ เพิ่งกลับมาเล่นแบบจริงจังเนาะ <laughs> ก็นึกได้นะว่าคล้ายๆลุงแกเลยเนาะ ส่วนการโจมตีปกติคือเร็วผมว่าน่าจะเร็วที่สุดในเกมละสำหรับตัวนี้เนาะเล่นง่ายมากนะ เหมือนถ้าคิดไม่ออกก็คือไอเซนนะผมแต่ว่าไอเป็นไอเซนที่ตีเร็วนะเป็นตีแบบ เหมือนตีแบบงินเนาะที่แบบเป็นเส้นๆเนาะ แต่เร็วกว่างินอีกเนาะ แล้วก็มี buff เนาะเหมือนไอเซนเนาะแต่ว่ามันไม่มีเกราะนะมีแค่ buff เฉยๆเนาะก็ค่อนข้างดีนะสำหรับตัวนี้ผมชอบเลยนะตัวนี้ยืนข้างกิวสบายๆแล้วก็เป็นตัว auto ด่านได้ค่อนข้างดีนะแต่เสียดายที่มันไม่ได้เป็น sharpshooter นะถ้าเป็น sharpshooter นี่น่าจะเก่งแบบสุดๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะลุงโรเบิร์ตนะ <laughs> กลัวเกินหน้าเกินตาเกินไปก็ให้แค่นี้พอนะสำหรับตัวนี้ผมก็ให้ประมาณ 2S พัดนะครับผม น่าสนใจนะผมชอบมากเลยนะตัวนี้อยากเปิดอยู่นะน่าสนใจเลย หลายคนอาจจะข้ามนะเพราะว่ามันเป็นตัวเฉยๆทั้งคู่นะนอกจากจะมีแฟนคลับพี่บัสบีก็อาจจะเปิดได้เนาะส่วนหลังตู้ก็ค่อนข้างแย่นะ แต่ว่า มันก็มีดีอยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะอย่างฮาริเบลกับอิจิโกะนี่พอใช้ได้นะตัวอื่นก็ถือว่าโอเคโดยรวมเนาะ ถ้าใครไม่มีนี่ก็สามารถเปิดได้นะถ้าไม่มีตัวละครในทั้งหมด10ตัวนี้เยอะเกินไปก็สามารถเปิดได้นะส่วนผมนี่ มีไปแล้ว8ตัวนะไม่มีแค่ฮาริเบลแล้วก็อิจิโกะนะ ผมอยากได้อิจิโกะแล้วก็เลยคิดว่าน่าจะเปิดตู้นี้สัก 2-3 step ละกันนะเพราะว่ากันสิ้นเดือนด้วยนะ แล้วก็ตู้นี้ไม่มีหลุด rate ด้วยเนาะค่อนข้างดีนะ 6% เลยเหมือนตู้ที่แล้วนะแต่ตู้ที่แล้วนี่ก็เกลือไปบางทีเหมือนหลุด rate จะเกลือกว่าไม่หลุด rate ซะอีกนะ แล้วก็ไหนๆก็มากันแล้วเนาะมันก็จะมีอีเวนต์มาเพราะว่ามันเป็นใกล้วันที่จะมาแล้วเนาะวันนี้วันที่17แล้วนะผมก็อัดช้าไปหน่อยเนาะ โดยรวมก็มันก็จะมากันหมดแล้วนะอันนี้เป็นตู้เปิดฟรีนะ10วันเหมือนเคยนะตัวละครก็ประมาณนี้เลยนะครับผมใครยังไม่มีก็ รีบไปสุ่มหาจับจองกันได้นะมีโอกาสได้กันทุกตัวนะครับผม10วันนี้ก็คงต้องได้สัก2ครั้งหรอวะ ใครจะดวงแย่10วันแบบเกลือ10วันเลย <laughs> ผมแล้วคนหนึ่งที่เป็น <laughs> อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย แล้วก็มีตู้ของ อุปกรณ์ด้วยใครที่ขาดอุปกรณ์ก็มาเปิดได้นะเป็นตู้ฟรีเหมือนกันนะช่วงนี้ก็เป็นอุปกรณ์5ดาวด้วยนะ5ดาวแบบดาวม่วงเนาะดาวแดงดาวแดงสิ แล้วก็อีเวนต์เนาะอีเวนต์ของ พี่2คนนี้นะลุงโรเบิร์ตแล้วก็บัสบีเนาะ ก็แน่นอนว่าตัวโบนัสก็จะเป็นตู้ที่แล้ว3ตัวแล้วก็2ตัวนี้ที่เป็นตัวล่าสุดนะส่วนแถวล่างนี่ใครไม่มีก็บอกเลยว่าลำบากหน่อยนะแต่ว่าผมมีหมดแล้วนะก็เฉยๆนะ ผมว่าผู้เล่นเก่าส่วนใหญ่น่าจะมีนะแต่ว่าผู้เล่นใหม่นี่น่าจะมีแค่ซาราคิเคปาจิตัวเดียวเนาะหรืออาจจะมีจูแกรมฮัชวานด้วยก็เป็นได้อาจจะเปิดหลุดออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่าผมคิดว่าทุกคนคาดว่าน่าจะมีตัวนี้กันเนาะซาราคิเคมปาจินะออกตัวลุงได้แล้วก็ เป็นตัวละครช่วง9ปีด้วยเนาะมันน่าจะมีกันทุกคนเนาะ โบนัสรอบนี้ถือว่าไม่ได้แย่มากแต่ก็ไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่นะ ส่วนข่าวอื่นๆเหมือนจะมีอันนี้ไหมใช่ไหม เดี๋ยวนะมันแพทโน้ตมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ อ๋อมันอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม ก็คือมันเป็นการอัพตัวละครแบบใหม่เนาะ ใช่ เหมือนตัวละครจะเวลเกิน200ได้แล้วนะครับแล้วก็มี ในด้านของเบิร์กเนตแล้วก็ลิงก์30นะที่ผมเห็นหลุดมาใน Discord นะครับผมและในกลุ่มของ community ของ Bleach Brave Souls ประเทศไทยเนาะเห็นเขาว่ามีหลุดลิงก์30แล้วก็เบิร์กเนต11นะครับแล้วก็เวลเกิน200นะแต่เวลเกิน200นี่น่าจะมาในวันที่18แล้วมั้งผมคิดว่านะมีอันนี้ออกมาแล้วเนาะมีตัวของรูป ของอัพมาแล้วส่วนรูปของอัพส่วนใหญ่จะหลุดออกมาหมดแล้วนะครับผม ดูได้ในกลุ่มนะผมไม่ได้เอาเตรียมรูปมาเนาะ และคิดว่าในนี้ก็น่าจะไม่มีด้วยนะ ผมไม่ได้ตัดคลิปนะต้องขออภัยทุกท่านมาที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามัน ไม่มีเวลาจริงๆนะก็ต้องอัดสดกันอย่างนี้แหละก็บอกตามความรู้สึกเนาะ ประมาณนี้นะผม ก็สำหรับ สรุปกาชากลางเดือนก็ไม่มีอะไรมากนะผมส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่อัปเดต ของตัวเกมมากกว่านะที่จะเป็นพวก อัปเดตเวล200บวกลิงก์พวกเบิกเนตแล้วก็ การอัพ Soul Tree แบบใหม่เนาะที่เป็น mechanic ของเกมใหม่เนาะอันนี้น่าสนใจมากนะผมก็รอติดตามดูกันว่าเขาจะมากันวันไหนนะคาดว่าน่าจะสิ้นเดือนนี้หรือไม่ก็กลางเดือนนี้เลยมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับผมแต่ผมคิดว่าน่าจะสิ้นเดือนมากกว่านะ เป็นการแบบอัปเดตใหญ่ไปด้วยบวกกับอาจจะมีตู้อะไรสักอย่างหนึ่งมาด้วยนะผมคิดว่านะประมาณนี้เนาะก็ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับ ช่อง GravitySoulReaper ด้วยนะครับผมก็เป็นข้อมูลเป็นประโยชน์ยังไงหรือมีข้อมูลที่ผมตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์พิมพ์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปตัวถัดไปนะผมสวัสดีครับ